สวัสดีครับ ผมคุณแจ้ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การพูดคุยพอดแคสต์ซีรีส์เอาตัวรอดในยุคแพงทั้งแผ่นดิน วันนี้เราชวนคุยเรื่องที่เจ็บจี๊ด เงินเดือนเท่าเดิม แต่ค่าครองชีพเพิ่มขึ้น เคยไหม เงินเดือนออกปุ๊บ หายวับใน สาม วัน แล้วเดือนที่เหลือล่ะ เอายังไง
สวัสดีครับ เคยเป็นเหมือนกันไหมครับ เงินเดือนเพิ่งออกแท้ๆเลยนะ แต่แบบว่าแป๊บเดียวอ่ะรู้สึกเหมือนมันหายไปไหนหมดก็ไม่รู้
สวัสดีค่ะ เป็นค่ะ เข้าใจความรู้สึกนั้นเลย
นะครับ สถานการณ์ที่เอ่อรายได้เราเหมือนจะนิ่งๆ แต่ค่าใช้จ่ายรอบตัวนี่สิ มันก็สูงขึ้นเรื่อยๆ เลย อันนี้เป็นเรื่องที่เอ่อหลายคนกำลังเจออยู่ แล้วแนวคิดจากเรื่องเอาตัวรอดในยุคแพงทั้งแผ่นดินที่เราไปดูกันมา ก็พูดถึงเรื่องนี้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ เป็นประเด็นใหญ่เลย
วันนี้เราเลยจะมาเอ่อเจาะลึกกันหน่อยครับว่าจริง ๆ แล้วต้นตอมันมาจากไหนกันแน่ แล้วจากข้อมูลที่เรามีเนี่ยมันพอจะมีแนวทางหรือว่าเอ่อกลยุทธ์อะไรที่เราพอจะเอาไปปรับใช้กันได้บ้างไหม
ค่ะ ลองมาดูกัน
มาเริ่มตรงคำถามใหญ่กันเลยทำไมทำไมของมันแพงขึ้น แต่เงินเดือนเราเหมือนจะไม่ขยับตามเลยครับ
อืม อันนี้คำถามสำคัญเลยนะคะ
ครับหนึ่งในปัจจัยหลักๆ ที่ข้อมูลชี้ชัดเลยก็คือเรื่องภาวะเงินเฟ้อนี่แหละครับ
อ๋อ เงินเฟ้อ
ใช่ครับ คือการที่ราคาสินค้าบริการโดยรวมมันสูงขึ้นเนี่ยทำให้เงินเท่าเดิมเนี่ยซื้อของได้น้อยลง ซึ่งตอนนี้มันเป็นเอ่อภาวะที่เกิดทั่วโลกเลยนะครับ มันส่งผลให้ต้นทุนต่างๆนะพลังงาน วัตถุดิบ ค่าขนส่ง โอ้โห แพงขึ้นเป็นทอดๆเลย
ใช่เลยค่ะ แล้วประเด็นคือข้อมูลที่เรามีเนี่ยมันชี้ว่าในบ้านเราเอง ผลกระทบมันไม่ได้อยู่แค่ที่ราคาน้ำมันหรือของนำเข้านะคะ แต่มันค่อยๆซึมเข้ามาในชีวิตประจำวันเลย
อ๋อ ยังไงครับ
ก็เช่น ค่าอาหารนอกบ้าน ค่าเดินทาง หรือแม้แต่ค่าเช่าที่พัก โดยเฉพาะในเมืองใหญ่ๆเนี่ยสังเกตไหมคะว่ามันขยับขึ้นเกือบทุกปี
จริงด้วยครับ ค่าเช่าขึ้นตลอดเลย
ค่ะ แล้วปัญหาคือ โครงสร้างค่าจ้างในหลาย ๆ ที่หลายองค์กรเลย มันปรับขึ้นไม่ทัน ไม่ทันกับค่าครองชีพที่มันเพิ่มขึ้นจริง ๆอะค่ะ ช่องว่างระหว่างรายได้กับรายจ่ายมันเลยแบบว่า ถ่างออกเรื่อย
โห พอฟังแบบนี้แล้วเห็นภาพเลยครับ มันสร้างแรงกดดันให้เราไม่น้อยเลยเนาะ
ๆ ใช่ค่ะ มันเป็นแรงกดดันที่มองไม่ค่อยเห็นแต่รู้สึกได้ชัดเจน
พอเราเข้าใจสาเหตุแล้ว เอ่อ แล้วทีนี้เราจะรับมือกับมันยังไงดีล่ะครับ ในข้อมูลที่เราดูกันมา มีข้อเสนอแนะอะไรที่น่าสนใจบ้างครับ
มีค่ะ มีหลายอย่างเลย อย่างแรกที่แหล่งข้อมูลเขาเน้น ไม่ใช่การตัดรายจ่ายแบบหักดิบนะคะ
อ๋อ ไม่ใช่หักดิบ
ค่ะ แต่เป็นการปรับพฤติกรรม เขาเสนอให้ลองโฟกัสไปที่รายจ่ายเล็กๆ น้อยๆ แต่เราจ่ายบ่อยๆ นะคะ
เช่น อะไรบ้างครับ
ก็พวกค่ากาแฟ ค่าขนม หรือค่าเดินทางจุกจิกอะไรพวกเนี้ยค่ะ ลองจดดู จดเฉพาะหมวดนี้ก็ได้สักเดือนหนึ่ง
จดดูเลย
ค่ะ เพื่อจะดูว่าจริง ๆ แล้วเราหมดไปกับเรื่องพวกนี้เท่าไหร่ บางทีมันอาจจะเยอะกว่าที่เราคิดนะคะ แล้วการค่อยๆ ปรับลดตรงนี้ มันอาจจะง่ายกว่าไปลดรายจ่ายก้อนใหญ่ ๆ ก็ได้
เออ จริงด้วยครับ เป็นการมองที่พฤติกรรมไม่ใช่แค่ตัวเลขเนาะ ไม่ต้องหักดิบ แต่ค่อยๆ ปรับลด
ใช่ค่ะ ค่อยเป็นค่อยไป
แล้วมีอะไรอีกบ้างครับ นอกจากปรับลดรายจ่ายเล็ก ๆ น้อย
อีกแนวทางหนึ่งที่น่าสนใจคือการมองหาช่องทางรายได้เสริมค่ะ
ๆ รายได้เสริม อืม อันนี้ฟังดูอาจจะยากนิดหนึ่งไหมครับ ต้องไปหางานเพิ่มเลยหรือเปล่า
จริง ๆ ข้อมูลที่ได้มาเขาไม่ได้บอกว่าต้องไปหางานประจำที่สองขนาดนั้นนะคะ เขาเสนอไอเดียที่มันเริ่มง่าย ๆ ก่อน
อ๋อเริ่มง่าย
ค่ะ เช่น ลองดูของในบ้านที่เราไม่ได้ใช้แล้ว เอามันมาเปลี่ยนเป็นเงินดูไหม หรือใช้ทักษะที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยแหละค่ะ รับงานเล็กๆ น้อยๆ ผ่านออนไลน์ก็ได้
ๆ อืม พวกงานฟรีแลนซ์เล็ก
ใช่ค่ะ หรือแม้แต่การใช้มือถือเนี่ยแหละ สร้างคอนเทนต์ง่าย ๆ อะไรก็ได้ ที่อาจจะสร้างรายได้กลับมาในอนาคต มันเหมือนกับการเปลี่ยนเวลาว่างให้เป็นประโยชน์มากขึ้นค่ะ
ๆ ฟังดูทำได้จริงนะครับ ไม่ต้องถึงกับโอ้โห เปลี่ยนชีวิต แต่เป็นการค่อยๆ เพิ่มเติมเข้ามา
ค่ะ ค่อยๆทำไป
แล้วเรื่องการออมล่ะครับ ในยุคแบบนี้มันยังจำเป็นอยู่ไหม หรือว่าเอาตัวรอดไปวันๆก่อนดี
โอ้จำเป็นมากค่ะ จำเป็นมากๆเลย แล้วแหล่งข้อมูลก็แนะนำวิธีที่คลาสสิก แต่ยังใช้ได้ผลดีคือออมก่อนใช้
ออมก่อนใช้ อันนี้เคยได้ยินครับ
ค่ะ แต่เทคนิคที่เขาเสริมมาคือให้ลองแยกบัญชีไปเลยชัดเจน
แยกบัญชี
ใช่ค่ะ หรือถ้าจะให้ดีตั้งโอนอัตโนมัติไปเลย ทันทีที่เงินเดือนเข้าให้เงินส่วนนี้มันถูกกันออกไปก่อน ก่อนที่เราจะมีโอกาสได้เห็นได้ใช้มันนะคะ มันจะช่วยสร้างวินัยได้ดีขึ้นมากๆในระยะยาว
อ๋อ เข้าใจเลยครับ คือสร้างระบบให้ตัวเองไปเลย บังคับตัวเองนิดหนึ่ง
ประมาณนั้นเลยค่ะ
อีกประเด็นที่ผมเห็นในข้อมูลแล้วคิดว่า เออ ดีจังเลยคือเรื่องการเรียนรู้เรื่องการเงินเพิ่มเติม เดี๋ยวนี้มันง่ายกว่าเมื่อก่อนเยอะเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ง่ายมาก มีทั้งพอดแคสต์ที่เรากำลังฟังกันอยู่นี่ หรือคลิปสั้นๆใน TikTok ก็มีนะ หรือคอร์สออนไลน์ฟรีก็เยอะ ที่เขามาย่อยเรื่องการเงินยากๆ ให้มันเข้าใจง่ายขึ้น
ถูกต้องเลยค่ะ การที่เราเข้าถึงความรู้ทางการเงินได้ง่ายขึ้นแบบเนี้ย มันเป็นข้อได้เปรียบสำคัญในยุคนี้เลยนะครับ มันช่วยให้เราเข้าใจสถานการณ์ได้ดีขึ้น แล้วก็ตัดสินใจเรื่องเงินเงินทองทองได้อย่างมีข้อมูลมากขึ้น
ครับผม
ซึ่งทั้งหมดนี้แหละค่ะ คือส่วนประกอบของการสร้างสิ่งที่เรียกว่าความยืดหยุ่นทางการเงิน หรือ financial resilience ที่เขาพูดถึงกัน อ๋อ financial resilience ความยืดหยุ่นทางการเงิน ช่วยอธิบายเพิ่มหน่อยได้ไหมครับ มันคืออะไรกันแน่
มันคือความสามารถของเราในการรับมือกับเรื่องไม่คาดฝันทางการเงินนะคะ
เรื่องไม่คาดฝัน
ใช่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรายจ่ายก้อนใหญ่ที่เข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว หรือแม้แต่ภาวะเศรษฐกิจที่มันผันผวนแบบที่เราเจอเจอกันอยู่นี่แหละ
ครับ
ความยืดหยุ่นคือการที่เรายังสามารถดำเนินชีวิตต่อไปได้ ไม่สะดุดมากนัก แล้วก็ไม่กระทบเป้าหมายระยะยาวของเราจนเกินไป ซึ่งการที่เราปรับลดรายจ่ายเป็น หารายได้เพิ่มได้ มีเงินออม แล้วก็มีความรู้ทางการเงิน ทั้งหมดนี้มันช่วยเสริมสร้างความยืดหยุ่นที่ว่านี้ค่ะ
เข้าใจชัดเจนเลยครับ สรุปแล้วเนี่ยการรับมือกับยุคที่เอ่อรายได้อาจจะวิ่งตามค่าครองชีพไม่ทัน มันไม่ใช่การแก้ปัญหาแบบทางเดียวเนาะ
ไม่ใช่เลยค่ะ
แต่เป็นการผสมผสานหลาย ๆ วิธีเลย ทั้งการปรับวิธีคิด วิธีใช้จ่าย แล้วก็มองหาโอกาสในการเพิ่มรายได้ด้วย ที่สำคัญคือ เออ เราไม่ได้เผชิญปัญหานี้คนเดียวนะครับ ยังมีคนอื่น ๆ อีกเยอะเลย
บทที่เราคุยกันวันนี้นะคะคำถามที่น่าสนใจอาจจะเป็น
ครับ
การที่เราต้องปรับตัวกับแรงกดดันทางเศรษฐกิจแบบนี้อยู่เรื่อยๆ เนี่ย มันจะเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อคำว่า ความมั่นคงหรือความสำเร็จในระยะยาวไปอย่างไรบ้างคะ
อืม น่าคิดครับ
แล้วเราจะวางแผนการเงินในอีก ห้า ปี สิบ ปีข้างหน้า โดยที่เราต้องคำนึงถึงความไม่แน่นอนพวกนี้เข้าไปด้วยเนี่ยจะทำได้อย่างไร ก็น่าเก็บไปคิดต่อดูนะคะ
ถ้าคุณกำลังเจอปัญหานี้อยู่ คุณไม่ได้อยู่คนเดียวครับ แค่เราค่อยๆ เปลี่ยนวิธีคิด วิธีใช้ และวิธีหา เราจะค่อยๆ รอดในยุคแพงทั้งแผ่นดิน แล้วคุณล่ะ มีวิธีรับมือยังไง คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยครับ